สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ ระบบเกษตรอุตสาหกรรมครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับอีซูเดก้าครับ แล้วก็รถตัดเคสครับ มาตรฐานครับ 360ครับ เสียงนิ่มมากครับ เป็นรถเฟืองเร็วนะครับ แต่ว่ามาวิ่งในไร่ดูครับ ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะนิยมเฟืองช้านะครับ หมายความว่าพวกเฟืองช้าจะเป็นพวกวิ่งในบ่อดินนะครับ แล้วก็บรรทุกหนักๆนะครับ แต่ว่าถามเพื่อนๆว่าเป็นรถเฟืองเร็วครับ รถวิ่งหลังถนนนี่แหละครับ แต่ว่ามันจะด้อยเมื่อบรรทุกหนักนะครับ แต่บรรทุกอ้อยกล่องอย่างนี้ ไปได้ครับ มันบ่ได้ย่ำคืออ้อยลำนะครับ ถ้าอ้อยลำเพิ่นต้องสับแล้วย่ำ เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ สวยครับ สวยจริงๆ ไม่มีคำบรรยายนอกจากคำว่าสวย <laughs> สำหรับเจ้าของช่องเนี่ยนะครับ ชอบจริงๆครับ <laughs> รถสิบล้อเนี่ย <laughs> นะครับ ตัวนี้แหละครับ อยากได้ให้น้องชายนะครับ <laughs> ได้สักพ่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็รถตัดอีกสักคันก็พอแล้วละไม่นะครับ <laughs> ความฝันออกมา <laughs> แต่ก็จะปล่อยให้กระเช้านะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะจอดรอนะครับ เดี๋ยวเอากระเช้าให้มันเต็มก่อนนะครับ เพราะว่ากระเช้าต้องไปใส่ลูกเนี่ยนะครับ เจ้า380นะครับ วันนี้เป็นวันช่วงบ่ายนะครับ โรงงานเขาจะเริ่มรับบัตรคิวเริ่มเรียงคิว จัดคิวรถ เข้าหีบพรุ่งนี้แล้วนะครับ ตอนนี้รถก็จะเริ่มเข้าแล้วครับ หลังจากปีใหม่มานะครับ สุดจัดประหลัดบอก <laughs> คักอีหลีพี่น้องเอ้ย รถที่ผมเจอสวยๆนี่เป็นฮีโน่ทั้งหมดนะครับเป็นรถไล่โชคไพบูลย์ศรีธาตุนะครับ แต่ว่าปีนี้คงไม่ได้เจอกันแล้วนะครับเพราะว่าทางเจ้าของไร่อีกไร่หนึ่งนะครับเก็บเองนะครับ ไม่ได้ใช้รถตีนตะขาบแล้วนะครับ มีรถดีๆอย่างนี้ลูกน้องก็ทำงานง่ายครับ กำลังดีครับร่องอ้อยไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็ไม่สั้นมากนะครับ ยาวมากมันก็ดีกับรถตัดอ้อยครับเพราะมันคุ้มครับ แต่มันจะเหนื่อยตอนปลูก <laughs> กับตอนเอาหุ่นมันครับหุ่นอ้อยครับ อ้อยสะอาดครับยอมรับจริงๆแล้วก็ ความคุ้นชินระหว่างคนขับรถกระเช้ากับ รถตัดอ้อยนะครับเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะนะครับ นะครับจะมีพี่คนหนึ่งคอยเก็บเพราะว่า มันจะเหมือนรถเกี่ยวข้าวแหละครับถ้าข้าวร่วงก็เก็บเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะกลับรถนะครับ เถ้าแก่บ่ครับ เถ้าแก่บ่ครับ สวัสดีครับ ผมอยู่บ้านนาเราครับ แต่ว่าผมสิไปกรุงเทพ ผมเฮ็ดช่อง YouTube ครับ เห็นว่าเถ้าแก่ก็เฮ็ดบ่ครับ
<laughs>
อ๋อ เถ้าแก่เฮ็ดช่องหยังครับ
อันนี้ ตามที่ป้ายรถอะ
อ๋อ สิริวัล สิริวัลพืชผล ครับ ของผมช่องจตุรงค์การเกษตรนะครับ
จตุรงค์ว่ะ
ครับ อันนี้เถ้าแก่ยังงอ
ย่า
เถ้าแก่ย่านะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เถ้าแก่ <laughs> นี่ครับ ผมยังบอกว่าไอ้รถตั้งแต่ผมเห็นมาเนี่ยมีไฮแหละรถใหม่ <laughs> เห็นไอ้
แบบไหน
รถใหม่อ่ะ รถสิบล้ออะงามอ่ะ อ๋อ ใส่รถพ่วงอ่ะ
เฮ็ดสุดปี
ครับ
เฮ็ดแบบ
เถ้าแก่ย่านบ่ครับ ผมอยู่บ้านนาเรา
อ๋อ บ้านนาเรา
ครับ เพิ่น ผมก็ไปไทยในของเทียม
อ๋อ โอเค ไปเยี่ยม
ครับ
ไปเยี่ยม คือว่านี่ก็
จตุรงค์การเกษตรครับ
ไปกดติดตามให้
เออ เอา ผมจะเบิ่งของเถ้าแก่นำ แต่ว่าผมสิลงกรุงเทพฯแล้วเถ้าแก่
ครับ
พอดีผมมา ผมออกมาจากบ้านทำให้น้องชายผมเฮ็ดไฮ่อ้อยคือกัน ครับ อันนี้ผมเจอเถ้าแก่แล้วนะ นี่เถ้าแก่ยานะครับ นี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ นะครับ <laughs> ย่าตัวใดครับ เถ้าแก่ย่าตัวใด ย่า
ปัญญา
ปัญญานะครับ ปัญญานะครับ
ย่าก็อยู่บางเทื่อก็อยู่ยักษ์สลา แต่ว่าเอิ้นว่ายา
ปัญญานามสกุลยังครับเถ้าแก่
ชัยพิมพ์
ชัยพิมพ์นะครับ เถ้าแก่ปัญญาชัยพิมพ์นะครับ นี่นะครับ ของแท้แล้วครับ <laughs> เป็นเกียรติมากครับ เป็นเกียรติกับเถ้าแก่ที่ให้เกียรติกับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ เถ้าแก่ปัญญาชัยพิมพ์นะครับ <laughs> นี่ครับ เจอแล้วครับ